สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวเป็นสินค้าอ่าเครื่องบินบังคับ นะครับ ยี่ห้อของ VOLANTEX RC นะครับ รหัสรุ่นนะครับเป็น F สิบหก Falcon นะฮะ นะครับรูปทรงประมาณนี้นะครับ รหัสนะครับ X-PILot นะครับ RTF นะฮะ เป็นระบบ สี่ Channel นะครับ แล้วก็เป็น รีโมทคอนโทรลแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวโฉมนี้นะครับ มันจะมี สอง ยี่ห้อนะ เป็น Eachine นะครับ ยี่ห้อของ Eachine นะ Mini F สิบหก นะครับ แล้วก็ VOLANTEX RC นะครับ กล่องจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ตัวลำแล้วก็งานประกอบทุกอย่างทำที่เดียวกันนะครับ เวลาสั่งนะครับ บางทีผมก็อาจจะส่ง เป็นตัว Eachine ไปนะครับ เพราะบางทีว่ามีของตัวไหนบ้างนะครับ มันราคาเท่ากันนะครับ แล้วก็ผลิตโรงงานเดียวกัน มันต่างกันแค่ยี่ห้อกับหน้ากล่องเท่านั้นเอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องดูข้างใน นะครับ ข้างในก็จะมีกล่องบรรจุภัณฑ์เป็น กล่องโฟมนะครับ อยู่แล้ว นะเวลานั้นส่งนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการ ถูกกระแทกนะครับ ทีนี้ผมก็จะปิดทับ เวลาส่งนะ ก็จะ ใส่กล่องใช่ไหม ถ้าด้านนี้มันอยู่ตัวลำใช่ไหม ผมก็ติดกระดาษแข็งทับหน้าไว้ นะครับ กันกันโดนตัวลำ ส่วนข้างหลังมันปิดทึบอยู่แล้วนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้มีคู่มือนะครับ อันนี้จะเป็นชุดโปรนะครับ ตัวนี้จะ แพงหน่อยนะ คือผมจะให้แบตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยสามก้อน นะครับ มีใบพัดสำรองให้อีกหนึ่งชุดนะ อีกหนึ่งใบ นะครับ พร้อมแบต เสริมอีกสองก้อนนะฮะ อันนี้เป็นชุดปกติของเขานะฮะ มีใบพัดสำรองหนึ่งใบ นะครับ มีสายชาร์จ มีแบตหนึ่งก้อนนะครับ นี่คือชุดปกติ อันนี้คือ ชุดแบบ เพิ่มขึ้นนะครับ บวกกันนิดหน่อยนะครับ แต่มันคุ้มกว่าดี คุ้มกว่าเรามาซื้อแยกต่างหากนะครับ อันนี้เป็นตัวลำประกอบสำเร็จนะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรนะครับ อ่า นี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ เดี๋ยวผมเก็บ ขออนุญาตเก็บ อ่ากล่องโฟม ครับผมอ่า ทีนี้มีชุดล้ออืม อันนี้เป็น ตัว โฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ล้อจะเป็นล้อยางนะเนี่ย เป็นล้อยางแล้วก็ใหญ่ขึ้น ลื่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ วิ่งขึ้นแล้วลงจอดเนี่ยได้ลื่นไหลกว่าเดิมนะฮะ ถ้าเป็นแบบเก่ามันจะเป็นล้อแบบพลาสติก ตัวล้อพลาสติกเวลาวิ่งมันจะคืนๆหน่อยอันนี้มันจะดีกว่ากันนิดนึงนะครับ ดูสวยเป็นสเกลด้วย นี่นะครับดันเข้าไป ก็อันนี้จะเป็นล้อหน้า ล้อหน้าน่าจะขันน็อตนะ ใช่ มีน็อตมาให้หนึ่งตัวนะครับ ล้อหน้าน่าจะต้องขันน็อตนี่นะล้อหน้าจะอยู่ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ขันน็อต ไขควงนะครับ ไขควงก็ให้เป็นตัวใหญ่แล้วนะแต่ก่อนจะเป็นไขควงตัวเล็กๆนะจับมันก็ไม่ถนัด หมุนก็ไม่มีแรงนะครับ ครับ น็อตก็จะไปล็อกตรงขาล้อนะครับมันจะขันบีบมันไว้ แน่นแข็งแรงแต่จะมัน จะใส่เก้ๆกลางๆนิดนึงนะครับเพราะว่ารูมันมันกระชับมากนะครับขันมันขันยาก ก็มีชุดสายชาร์จนะครับสายชาร์จเป็น ยู เอส บี นะ คือไม่มีหัวชาร์จมาให้นะครับเพราะโทรศัพท์มือถือของทุกคนทุกคนต้องมีมือถืออยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยคิดไว้ว่า ใช้เป็นสาย ยู เอส บี นะครับเอาไปชาร์จกับที่ชาร์จมือถือนะครับ ใบพัดสำรองนะครับ ในชุด มาตรฐานของมันก็จะมีมาให้หนึ่งใบแล้วก็ไอ ในถุงแบต เสริมอีกสองก้อนนะครับมีให้อีกหนึ่งใบนะอันนี้ผมจัดชุดให้ กันหลุดหาย อันนี้แบตนะครับเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะฮะ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ใส่ตรงนี้นะ ครับเสียบ เสียบแบตปุ๊บเครื่องบินมันจะพร้อมทำงานเลยนะครับ ไม่มีสวิตช์นะ แบตเตอรี่ยัดใส่ลงไปนะครับ มันจะฟิตหน่อย ช่องมันบังคับมากเลยนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะ เพราะว่าถ้าเราปิดแล้วจัดตำแหน่งแบตไม่ดี เราเวลาบินเนี่ย ฝามันอ้าเปิดออกแล้วแบตมันร่วงเนี่ย เครื่องบินตกนะครับ ใส่แบตเสียบปลั๊กเนี่ย เครื่องบินมันพร้อม on เลยนะฮะ จากนั้นก็มาเปิดรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่นะครับ มีระบบไจโรนะครับ สังเกต แล้วก็แบบปิดไจโรได้ นะครับ ตำแหน่งศูนย์นะครับ อันนี้ตำแหน่งศูนย์ก็คือจะไม่ทำงานด้วยไจโรเลยนะครับ ตำแหน่งที่สอง อ่า นี้จะเป็น ไจโร อีกหนึ่ง step นะครับ แล้วก็ สามนะฮะ อันนี้จะเป็นไจโรแบบขั้นสูง ผมจะบินที่ step ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่วยทรงตัวได้ดีนะครับ มีไจโรช่วย เสียงดังมาก เลี้ยวหลุดโค้งนะครับ ไม่พ้นต้นไม้ต้องมีการปีนเกิดขึ้นนะ นี่นะครับ มันไม่ใช่ดูดีแต่ในรีวิวเพราะชีวิตจริงมันก็เป็นแบบนี้นะครับ รีวิวก็เกิดขึ้นได้ ชีวิตจริงมันก็ต้องมี มีตก มีอะไรกันบ้างนะฮะ ชีวิตจริงก็มีตกมีค้างต้นไม้ เป็นเรื่องปกติ ได้แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นบินอีกรอบนะ นะครับอันนี้ถ่ายทำแบบจริงๆนะ ตกคือตกเก็บคือเก็บให้เห็น ไม่มีหรอกนะครับ มาตัดต่อ ภาคเสียง นี่แบบแท้ๆของแท้ อ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว วนอีกรอบก็จะลงแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวใหม่นะครับ เมื่อกี้เลี้ยวมาแล้วไม่พ้น วนยากเหลือเกินนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ F สิบหก Falcon Mini นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยนะครับผม